สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชาแนลอร่อยจังก็มาชวนเพื่อนๆทำอาหารทานกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือปลาหมึกทอดคั่วพริกเกลือนะครับหอมๆอร่อยๆนะครับเพื่อนๆลองมาทำทานกันครับเมนูนี้ก็ อร่อยเหมือนกันนะครับ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันครับปลาหมึกหั่นล้างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วกระเทียมสับ ต้นหอมซอยพริกชี้ฟ้าแดงซอยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะครับน้ำตาลทรายพริกไทยป่น เกลือ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำการทอดปลาหมึกกันก่อนนะครับ ผมใช้ปลาหมึก 400 กรัมนะครับที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับผมใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เทลงไปครับแล้วก็ทำการคลุกเคล้านะครับในส่วนของปลาหมึกจะมีความชื้นของน้ำติดอยู่นะครับเราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเติมนะครับใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้แป้ง เกาะในส่วนของปลาหมึกของเราให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ ทำแบบนี้เตรียมไว้นะครับ ในส่วนของปลาหมึกเพื่อนๆจะใช้ปลาหมึกอะไรก็ได้นะครับตรงนี้มัน ที่ผมใช้เป็นปลาหมึกกล้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเตรียมไว้อย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปแล้วก็หม้อตั้งไฟนะครับผมใช้หม้อนะครับ แล้วก็เทน้ำมันลงไปผมใช้ประมาณ1ถ้วยนะครับ กะพอดี เวลาทอดปลาหมึกให้ ท่วมปลาหมึกนะครับเพื่อนๆ เปิดไฟนะครับเปิดไฟกลางๆนะครับรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาหมึก ของเราลงไปเลยนะครับ ทำการทอดเลยครับ ตรงนี้เราก็ทอดไปสักพัก เราก็จะทำการคนเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเพื่อ ไม่ให้ปลาหมึกของเราติดหม้อติดก้นหม้อนั่นเองนะครับทำการคนเล็กน้อยครับ เราก็ทอดไปสักพักนะครับ เมื่อได้ที่เราก็จะทำการตักขึ้นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ ตักขึ้นเลยครับ เราจะทอดปลาหมึกทั้งหมดนะครับแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้ครับเพื่อนๆ เมื่อเราทอดปลาหมึกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทำเลยนะครับผมใช้น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ใช้น้ำมันพืชที่เราทอดปลาหมึกเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่า จะมีกลิ่นหอมของปลาหมึกอยู่นะครับเพื่อนๆ ผมใช้กระเทียมสับ3ช้อนโต๊ะครับ ตามไปด้วย พริกชี้ฟ้าแดง 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทำการผัดให้หอมเลยนะครับผัดให้พริกและกระเทียมของเราหอมครับ เมื่อหอมดีแล้วตรงนี้ผมจะเริ่มปรุงเลยนะครับผมใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ 1 ช้อนชาใส่ลงไปครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็นำปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ครับนำลงไปผัดครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ในขั้นตอนนี้ในส่วนของปลาหมึกนี้ผมใช้ปลาหมึกกล้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีปลาหมึก แบบไหนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปผมจะ ใส่เกลือนะครับผมใช้เกลือป่น ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ เพื่อนๆทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในขั้นตอนนี้ถ้าใครทานผงปรุงรสนะครับสามารถใส่ผงปรุงรสลงไปได้นะครับ ต่อไปนะครับต้นหอมซอยนะครับผมใช้ 4 ต้นนะครับใส่ในส่วนของต้นลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของใบนะครับใบหอม ของต้นหอมนะครับเพื่อนๆ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับในขั้นตอนนี้ ผัดทุกอย่างให้สุกนะครับ เมื่อทุกอย่างสุกต่อไปเราก็เตรียมตักเสิร์ฟเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนผสมทั้งหมดผมลงไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเปิดดูได้นะครับ แล้วก็ทำการตักเสิร์ฟเลยครับเตรียมรับประทาน สีสันน่ารับประทานมากครับเพื่อนๆหอมกลิ่นหอมส่ง โชยมาเลยนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆโอเคอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ปลาหมึก ทอดคั่วเกลือ ของเรานะครับ ในส่วนของการเข้ารับชมคลิปวิดีโอนะครับมี2ช่องทางนะครับเพื่อนๆช่องทางแรกก็เป็นช่องทาง YouTube อร่อยจังนะครับ Channel อร่อยจังและอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นแฟนเพจอร่อยจังนะครับเพื่อนๆก็ฝากรับชมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ